มาทุกคนวันนี้ก็จะเป็นเมนูหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง แต่ว่าเราใส่แครอทไปด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะเอาผักมาลวกก่อน เพราะว่าเราอยากได้ผักที่มันแบบนิ่มๆลวกแล้วเราก็มาน็อกน้ำแข็งนะคะ ก็คือลวกหน่อไม้ฝรั่งกับแครอทก่อนเลย นี่แล้วก็ใส่น็อกน้ำแข็งไว้อ่ะเริ่มแรกเราใส่กุ้งก่อนเลยค่ะ เพื่อเราจะแบบว่าอยากผัดก่อนให้มันสุกสะดุ้งไฟสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอาขึ้นก่อนอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้กุ้งเละ นี่เสร็จแล้วใส่กระเทียม ผัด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 แล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งใส่แครอทแล้วก็ผัดผัดผัดจะเริ่มปรุงรสแหละเติมน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่เป็นน้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อน อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนเหมือนกัน แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลทรายแต่ว่าเราเป็นน้ำน้ำตาลทรายแดงอะเราจะใส่แบบนิดเดียวแบบเหมือนตัดรสแล้วก็เอากุ้งที่เราแบบผัดไว้แล้วอะเอามาใส่คนคนคน